5 วิธีชะลอวัยให้ดูเด็กกว่าอายุจริงครับ 1. การรับประทานอาหารแน่นอนครับ อาหารครับเป็นสิ่งแรกที่สำคัญสำหรับร่างกายเลยครับผมกินอาหารร่างกายก็จะได้แบบนั้นครับ ยิ่งร่างกายครับได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ครับ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ผักผลไม้ครับ ร่างกายก็จะได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอครับ ส่งผลถึงผิวพรรณของเราอีกด้วยครับ 2ครับการออกกำลังกายให้เป็นประจำครับ เป็นพื้นฐานสู่ร่างกายที่แข็งแรงและเฟิร์มครับ ส่งผลถึงผิวพรรณครับทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งหน้าเด็กลดริ้วรอยครับ การออกกำลังกายครับจะช่วยทั้งด้านร่างกายและอารมณ์อีกด้วยครับผม 3ครับอารมณ์ดีครับ อารมณ์ครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีผลต่อการชะลอความแก่มากๆครับ เมื่อเราโกรธหรือเครียดครับ ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลครับและอะดรีนาลีนครับเพิ่มขึ้นทำให้เลือดสูบฉีดแรงนะครับและทำส่งผลให้ผิวหน้าของเราเหี่ยวย่นได้ครับผม 4ครับดื่มน้ำเปล่าให้ได้ทุกวัน การดื่มน้ำครับเป็นการทำให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงครับ ก็ยังส่งผลถึงผิวพรรณของเราอีกด้วยครับผม 5ครับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับ การนอนหลับ ไม่เพียงพอครับ นอกจากส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วครับ ก็ยังส่งผลให้ร่างกายทรุดโทรมเมื่อเรานอนครับร่างกายได้หยุดพักผ่อนและมีเวลาซ่อมแซมตัวเอง ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น หน้าเด็กลงใบหน้าสดใสไร้ความแก่ก่อนวัยแน่นอนเลยครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงกับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน